คนมีปัญญาจะไม่รีบตัดบทว่า มันไม่เกี่ยวข้องกับฉัน เพราะธรรมชาติธรรมดา อิทัปปัจจยตามันเกี่ยวข้องกัน ธรรมชาติป่าไม้สรรพสัตว์มวลมนุษย์ ที่สุดแต่ ผีสางเทวดา ก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์ ด้วยกันทั้งนั้น เพียงแต่สติปัญญา ของเราเราท่านท่าน จะ มองเห็นเข้าใจ ได้แค่ไหนเท่านั้นเอง เพราะเหตุนี้ ท่านผู้มีปัญญา จะไม่รีบตัดบทว่า มันไม่เกี่ยวข้องกับฉันครับ